คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ animate สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับคุยเรื่องการ์ตูนจ้า คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ animate สาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนะครับ อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจ้า เดี๋ยวเราจะมาดู ข้างในกันว่าบรรยากาศข้างในในร้านเนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ฮะเรามาเริ่มตรงนี้กันก่อนเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนังสือ Illustration นะครับ แน่นอนว่าในสาขานี้นะครับผมมันจะมีหนังสือญี่ปุ่นจากญี่ปุ่นจริงๆมาขายด้วยนะครับผมแต่ว่าที่ขายเนี่ยมันจะเป็นพวกมังงะล้วนๆนะครับผมสำหรับหนังสือที่เป็นภาษาญี่ปุ่นจริงๆเลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแคชเชียร์นะครับอ่า นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสำนักพิมพ์หนังสือในบ้านเรานะครับจะมีสยามอินเตอร์ลักพิมพ์วิบูลย์กิจบงกฎเฟิร์สเพจอุ้ยหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของของสะสมด้วยนะครับผมเป็นของสะสมจากอนิเมะเรื่องต่างๆประมาณนี้ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย ยังไม่มีซีดีเพลงมาขายนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยเขาจะติดไว้ว่า อ๋อ คุณผู้ชมสามารถไป pre-order ซีดีของนักร้องคนคนนั้นได้นะครับผม ประมาณนี้จ้า นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของร้าน animate สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม อ๋อ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมมีบัตร animate ที่เคยสมัครที่มาบุญครองไว้แล้วเนี่ย คุณผู้ชมสามารถมาใช้ที่สาขานี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็คุณผู้ชมก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่อยู่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะ แล้วอย่างน้อยเนี่ยก็มีร้านการ์ตูนมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการคุยเรื่องการ์ตูนผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า ไปละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม